สวัสดีค่ะ ไม่มีอะไรวันนี้แค่อยากจะมาอัดวิดีโอไว้เป็นที่ระลึกนะคะให้สำหรับชนลูกหลานได้ดูไม่ว่าจะเป็นลูกหลานของเราหรือของคนอื่นนะคะ เดี๋ยวพี่จะเอาลง YouTube นะคะ ครั้งหนึ่งเราได้เกิดไวรัสโควิดนะคะ ทั่วโลกนะคะ เพราะฉะนั้นมันเป็นไวรัสที่มีชื่อเสียงดังมาก เราเรียกว่าโค โควิด สิบเก้า นะคะ เพราะมันเกิดในปี สองพันสิบเก้า นะคะ เราก็เลยเรียกไวรัสโควิดนะคะ ตัวนี้ว่าโควิด สิบเก้า ลูกหลานนะคะ ที่ได้ดูคลิปนี้ไลฟ์นี้ เราจะมาแบ่งปันและก็ประสบการณ์ให้คุณฟังก่อนที่ชีวิตนี้จะได้อยู่หรือจะไม่ได้อยู่นะคะ ดีกว่าไหมถ้าสมมติเรามีภูมิต้านทานแล้วเราได้อยู่แล้วเราได้เล่าจากปากตัวเองนะคะ ตอนนี้ทุกคนมีวิตามินซีหรืออะไรที่กินแล้วทำให้เรามีภูมิต้านทานกินนะคะ เพราะมันเป็นอาหารเสริมนะคะ โอเค เราจะเริ่มเล่าแบบคร่าวๆก่อนเนอะโควิดเนี่ยมันมาตั้งแต่นะคะปลายปีค่ะปี สองพันสิบเก้า นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ตอนแรกๆมาเราก็มีความรู้สึกว่าเฉยๆ มันเหมือนเอ่ออะไรนะ หวัดนกหรือเปล่า มาแล้วแป๊บเดียวก็ไป แต่ไม่ใช่ โห มันอยู่ นานมากนะคะ ตอนที่โควิดมารอบแรก อเมริกาเป็นผู้นำนะคะ ตายไปเป็นแสนคนนะคะ โควิดรอบที่สองมาอีกนะคะ คราวนี้นะคะ ประเทศไทยรับศึกหนักนะคะ จังหวัดที่รับศึกหนักคือสมุทรปราการนะคะ เพราะมาจาก ชาวต่างชาตินะคะ เราไม่ต้องเอ่ยเขาเนาะ เพราะเดี๋ยวเราจะจดจำแล้วก็ไปเป็นเหมือนลูกหลานก็จะไปโกรธไปแค้นเขาไม่ต้องนะคะ มันเป็นธรรมชาติ มันเป็น มันเป็นวิบากกรรมของแต่ละชาติแต่ละประเทศเนาะ เพราะฉะนั้นก็ต้องนึกถึงธรรมชาติ แต่ถ้าเกิดเราเข้าใจเราจะไม่รู้สึกอะไรนะคะ อันนี้มาบันทึกไว้เพื่ออนาคตภายภาคหน้า ใครมาดูคลิปนี้จะรู้ อ๋อ โควิดมันมาแบบไหน แล้วมันไปแบบไหนนะคะ วันนี้ที่มาเล่ามันยังไม่ไป แต่มันเป็นระลอกสอง ซึ่งประเทศไทยโดนเยอะ แล้วก็ อันดับหนึ่งคือจังหวัดสมุทรสาคร จังหวัดที่สองก็คือระยอง จังหวัดที่สามคือชลบุรี แล้วก็ตามมาด้วย จันไหม เออ นะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เรามาพูดเพราะว่าเราอยู่ชนนะคะ เราแซงหน้า <laughs> นะคะ เราแซงหน้า เอ่อ อำเภอศรีชาเมื่อวานวันที่เก้านะคะ เป็น อะไรที่แบบพุ่งกระฉูดมาก เพราะฉะนั้นอยากให้แบบบันทึกไว้เพื่อความทรงจำว่าครั้งหนึ่งศรีราชามีโควิดเข้ามาแบบเยอะมาก ทำให้ทุกคนตื่นตัวตื่นใจ เราจะต้องปิดแมส แล้วเราก็จะไม่ออกจากบ้านถ้าไม่จำเป็นนะคะ หรือไม่ข้ามจังหวัดเลย ถ้าไม่จำเป็น ถ้าข้ามจังหวัดก็ต้องขอเอกสารยุ่งยากมากมาย เพราะฉะนั้นถ้าอยู่นิ่งๆได้อยู่เลยนะคะ กินอะไรได้ประทังชีวิตได้กินไป กินเท่าที่มี มีเท่าที่กินนะคะ นี่คือประสบการณ์นะคะ แล้วเวลาที่เราจะออกจากบ้านเราต้องปิดแมส เราไม่รู้ว่าแมสเนี่ยมันจะอยู่ไปถึงลูกหลานหรือเปล่า ต่อไปถ้าแมสมาอยู่ถึงลูกหลานลิปสติกไม่ต้องขายแล้วค่ะ เพราะไม่เห็นแล้วนะคะ เออ หรือแป้งไม่ต้องทาแล้ว เออ นะคะ ก็ดีเนาะ เออ นะคะ ก็ดี เพราะฉะนั้นเรามาบันทึกไว้เผื่อเป็นความทรงจำให้ลูกหลานดูนะว่าคนคนนี้เคยอยู่ในยุคโควิดนะคะ โควิดแม่งมาทั่วโลกนะคะ ยิ่งกว่าโรคหาอีกนะ เออ เพราะฉะนั้นนะคะ เราจะได้รู้ว่า อ๋อ โควิดมันมาแล้วเราทำไง หนึ่งคือล้างเจลแอลกอฮอล์ปิดแมส กินอาหารเสริม บำรุง ป้องกันนะคะ ให้ภูมิต้านทานเราดี แค่นั้นนะคะ แล้วเราทำใจให้เบิกบาน แต่ที่ฟังมาคือนะคะ โควิดมันไป เดี๋ยวมันจะพัฒนาเป็นสายพันธุ์ใหม่ แล้วก็เราเรียกอีกไม่ใช่โควิดแล้ว เพราะฉะนั้นหลวงตามาบอกว่ามันจะมาอีก เพราะฉะนั้นทุกคนที่ดูคลิปนี้ไลฟ์นี้ไม่ว่าย้อนหลังหรืออะไรก็แล้วแต่คุณจงจำไว้ว่า เราต้องทำตัวให้มีภูมิต้านทาน แล้วเราจะต้องไม่จิตตก เพราะ เวลาที่เราจิตตกเหมือนเราดวงตกแหละนะคะ ร่างกายเราจะอ่อนแอ เราจะรับไวรัสเข้ามาแบบง่ายๆสบายๆ เพราะถ้างั้นเราต้องทำใจให้ร่าเริงสู้กับมันนะคะ สู้กับมัน เราถือว่าเราเป็นคนดี เราไม่อ่อนแอ โควิดเข้าหาเราไม่ได้ ท่องไว้นะคะ ท่องไว้แล้วคาถามาจากพระหรือบทสวดอะไรก็ได้ ถ้ามีเวลาท่องไว้ค่ะ ถึงไวรัสโควิดไม่มา ทุกคนต้องตายถูกไหม เออ แต่ถ้าเกิดตายแล้วมีเรามีบทสวดประจำจิตประจำใจ เวลาตายเราจะได้มีนะคะ ผู้นำทาง ไม่ว่า จะเป็นผีหรือเทพเทวดาก็ได้ให้นำทางให้เรานะคะ หวังดีถึงบอกนะคะ ลูกหลานจ๋า ถ้าหนูได้ดูคลิปนี้ย้อนหลังนะคะ โควิดมันมา เดี๋ยวมันก็ไป แต่ยุคหนูอาจจะมีไวรัสตัวอื่นเข้ามา ก็ทำใจนะคะ อย่าไปซีเรียส ทำใจสบายๆ โอเคเนาะ ไปแล้วจ้า